ก็กราบสวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กับผมบอส JVX Studio อีกเช่นเคยนะผม ก็นานนะผมที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ เพราะว่าไม่ได้มีแผนอะไรน่าสนใจ เลย แต่วันนี้ ผมมาพร้อมกับ แผน แปลกๆอืมอาจจะไม่ค่อยแปลกสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน แต่สำหรับผมผมเพิ่งเคยเห็นแผนนี้ นะครับโอ้โห บอกเลยว่าถูกอกถูกใจหลายๆคนแน่นอนที่ตามหามาแต่ก่อนที่เม้นตามช่องของต่างๆว่าต้องการแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ สอง หนึ่ง สาม พี่หา สี่ สอง หนึ่ง สาม หน่อยแบบปีกยืนสูงๆหน่อย โอเค วันนี้อาจจะไม่ตรงสเปคแผนที่พี่ๆเพื่อนทุกคนที่เม้นหากัน ที่มาตามหาช่องผมนะ ที่ว่ามาขอร้องให้หาเลยนะ อาจจะไม่ตรงสเปคมาก แต่ว่าใกล้เคียงแน่นอน โอเค ก่อนอื่นอย่าลืมกด ปุ่มไลค์นะครับผมกดกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กด Subscribe ไว้นะเดี๋ยวผมจะไปหาคลิปทำคลิปเกี่ยวกับแผนแล้วก็หาแผนใหม่มา ตามพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่เคยติดตามช่องผมมานะผมก็จะประมาณนั้น โอเค ถ้ากดไลค์กดติดตามแล้วก็มาดูเลย แผนนี้หาได้จากลีกญี่ปุ่นนะผม ก่อนอื่นเข้าไปที่ Extra นะครับผม User Information นะครับ ทีมทีมแล้วก็ไปที่ เอเชียนะผมเป็นลีก Japan สองครับเป็นลีกสองของญี่ปุ่นนะครับผมนี่ แล้วอันที่สองเลยครับผมนี่เป็นทีมนี้เลยนะนี่ไม่ใช่อันนี้นี่ นี่ทีมที่สองเลยเราเลือกไป ซื้อ มานี่มันจะเป็นแผนนี้นะผมสี่สองหนึ่งสาม ที่ผมบอกว่ามันมันอาจจะไม่ตรงสเปคเท่าไหร่ก็เพราะว่า เนี่ยมิดฟิลด์ตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะขยับขึ้นนะเดี๋ยวผมจะกด default ให้ดูหนึ่งรอบมาแผนเดิมๆมันเป็นไง มัน ดูตัว ก็คือ นั่นเองก็ แต่มัน อ่า อันนี้เป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้ ตรงนี้ก็เป็น อี เอ็ม เอฟ สามารถปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะครับผม มันเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม ที่ทุกคนตามหาแต่แต่ที่ว่าผมไม่ตรงสเปคก็คือ ดี เอ็ม เอฟ มัน ยืนสูงนะยืนค่อนข้าง แต่ถ้าตัวอื่นก็จะอาจจะประมาณนี้ อยู่แถวนี้แหละประมาณ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้อาจจะถอยมานิดนึง แต่ว่าปีกอาจจะไม่สูงเหมือนแผนนี้นะปีกอาจจะลงมาประมาณนี้อ่า แต่แผนนี้ ปีกสูง เอ เอ็ม เอฟ สูงขึ้น ดี เอ็ม เอฟ สูงขึ้นอีกนะครับผม ก็จะยืนอยู่ position การยืนต่างๆ ก็อยู่ในประมาณนี้เลยผม อยู่ในแถวตรงกลางพอดี ห่างจากกองหลังไปนิดนึงนะ หากองหลังที่แบบแน่นๆหน่อย โอเค การจัดตัวสำหรับแผนนี้ก็เหมือนแผนทั่วๆไปสำหรับคนที่ถนัดต่างๆ เอาที่ตัวเองถนัดได้เลยนะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำตามจบผมก็จะประมาณนี้ผม แผนนี้ที่เขาแนะนำมาที่ว่าแผนที่ติดมากับแผนไม่ใช่โค้ชที่ติดมากับแผนนี้ก็เป็น Playing Style ประมาณแบบว่าเป็นเอาไวนะผมเป็น Playing Playing Style เปิดโหม่งนะครับผมที่แถมไอ้ที่ติดมากับแผนนี้นะ แต่ผมลองเล่นดูแล้วผมว่ามันไม่รู้ว่าน่าจะคนชอบแล้วกัน แต่สำหรับผมผมชอบเป็น Quick Counter มากกว่านะผมโหเล่นแบบถ้าให้ถามหาแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม แบบรุกๆนะ ผมว่าแผนนี้ครบจบแน่นอน จัดลองจัดตัวตามแบบผมไปนะ รับรอง ตัวรุกเพียบ แต่ตัวรับค่อยมาลุ้นกันอีกทีแหมโอเคกองหน้าผมถ้าเป็น Quick Counter ก็ Goal Poacher ดีสุดนะครับผม วิ่งดันขึ้นหน้าหาช่องหาโอกาสได้ดีที่สุดแล้ว ด้านซ้ายก็เป็น Progressive Winger ก็ได้ หรือจะเป็น Roaming Flank อีกตัว Roaming Flank แผนแผนนี้เล่นดีนะ Roaming Flank โอเคก็เข้าท่าอยู่ หรือใครจะใส่เป็น Cross Specialist ก็ได้นะครับผม ไว้เปิดโหม่งอีกทีก็ได้เพราะ เอ็ม เอ มันสูงมันสามารถแทงออกอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าอย่างนี้ก็คือ สี่ ตัวเนี่ยเขาไม่ใช่ หก ตัวเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำประตูได้หมดเลยนะผมกับแผนนี้ เพราะว่ามันยืนสูงมาก เห็นไหมมันยืนสูง มันค่อนข้างจะที่จะเกาะกันนะผมตรงตรงกลางเนี่ยหาช่องหาโอกาสขึ้นไปยิงตลอด ถ้าใส่เป็น hole player สองตัวนี้ไม่อยากจะพูดเลย จะวิ่งสอดขึ้นหน้ามา เพื่อมาหาทำประตูต่างๆ แต่ว่าเกมรับก็จะ drop ไปนะครับผม มิดฟิลด์ตัวกลาง ตัวนี้ผมว่าเป็น Creative Playmaker ดีสุดแผนนี้เอาไว้สร้างสรรค์เกมสักหนึ่งตัวตามตำแหน่งเขาเลยตรงเนี้ยมันเป็น Playmaker ถ้าเป็นเอาเป็นพวก hole player มันมันก็ดีนะ แต่ประสิทธิภาพด้านการสร้างสรรค์เกมมันก็จะ drop ลงไปหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสร้างสรรค์ไม่ได้เลยนะ มันก็สร้างสรรค์ได้แต่มันจะ drop ลงไป แต่ผมว่าหน้าที่ทำดีสุดก็คือ Creative Playmaker หรือว่าคลาสสิกตัวสิบก็ได้ ถ้าใครมีก็ใส่ลงไปได้เหมือนกัน เกี่ยวเกี่ยวกูดเหมือนกัน แล้วก็มาถึง ดี เอ็ม เอฟ สอง ตัวนี้นะครับผมสำหรับใครไม่รู้นะ แต่สำหรับผมผมชอบ Box to Box นะครับผม ผมจะจัดเป็น Box to Box สอง ตัวไปเลย Box to Box อ่ากับเป็น Anchorman แล้วก็ Organized Creator ต่างกันยังไงนะครับผม Organized Creator เพื่อนๆพี่ๆทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วเพราะ Playing Style เขาเป็น Organized Creator ก็คือ Deep Lying Forward ก็คือ Playmaker ตัวต่ำก็เหมือนกับ Creative แหละครับ แต่ว่าจะยืนต่ำกว่านั่นเอง เขาจะมีความสามารถด้านสร้างสรรค์เกมรุก หรือว่าขึ้นไปยิงก็ดี แต่ว่าจะสร้างสรรค์เกมรุกดีกว่านะครับผม เกมรับก็เล่นได้ มันจะอยู่ประมาณเนี้ยก็คือมันจะค่อนข้างเน้นไปที่สร้างสรรค์เกมจากแนวลึกมากกว่า เกมรับก็ อยู่ในเกณฑ์แบบอพอใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็น box to box เกมรับไม่ได้ดีเหมือน Anchorman นะผมแต่ว่าลอง Anchorman มาหน่อยเราก็เลือก box to box หน่อย เกมรับดี เกมรุกก็ เยี่ยมถึงการ ส่งบอลจะไม่สู้เหมือนพวก Organized Skater นะผม พวก Organized Skater มันจะสร้างสรรค์เกมจากแนวลึกก็คือจะคอยหาวิ่งเพื่อต่อบอลแล้วก็ส่งบอล เทบอลไปด้านหน้าในแม่นแต่ box to box จะเป็น playing style ที่ทำชิ่ง ขึ้นไปหรือว่าจะวิ่งสอดเหมือน hole player นิดๆนะมันมันเป็น playing style ที่แบบรวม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 ทุกอย่างของกองกลางเข้าไปอยู่ที่มันนะ ถึงการจบสกอร์อาจจะไม่สู้ hole player หรือ creative หรือเป็น organized skater แต่ว่าเกมรับมันมันให้เยอะมากกว่านั่นเอง เพราะว่า เกมรุกเราก็อยากอยากได้จาก ดี เอ็ม เอฟ นิดหน่อย เราก็เอาเป็น box to box ไปแล้วเราอยากเน้นเกมรับ เพิ่มขึ้นมานิดนึง อาจแบบไม่อยากแบบรับจ๋าเหมือน Anchorman เราก็ใส่เป็น box to box ไป มันจะกึ่งๆอ่ะอยู่ระหว่างกลางระหว่าง Organized Skater แล้วก็ Anchorman อ่ะอืมอยู่ประมาณนั้นก็คือรุกได้เกมรับดี ก็ประมาณนั้นก็หาตัวสูงหน่อยผมก็มี ชวนเมดี้ที่พอรับลูกกลางอากาศได้บ้าง แล้วก็มีอ่า เป็นตัวนี้แล้วผมเป็นโตนาลี ก็โอเคแหละ แต่ว่าถ้าโดนคู่ต่อสู้ที่แบบค่อนข้างแทงบอลที่จะแม่นยำ แผนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะโดนเหมือนกัน เพราะว่า ข้อเสียหลักๆเลยก็คือแผนกองกลางเนี่ย ถ้าถ้าใส่เป็น box to box เหมือนผมน่าจะลงมาไม่ทัน และบางจังหวะแล้วก็ควบคุมเกมควบคุมจุด position ให้ดีก็พอนะครับผมถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ก็จัดเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็ใส่เป็น Destroyer ไปก็ได้ทำลายเกมไปเลยก็ได้เหมือนกัน โดยจะยืนหนึ่งตัวยืนหนึ่งตัว เป็นปักหลักไปเลย ก็ใส่เป็นพวกแบบ Anchorman ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวหา Anchorman สักหนึ่งตัวของก็เป็นฟาร์มิโยเอฟาร์มิโยไปอย่างนี้ก็ได้ ยืนคู่กับ box to box ก็ได้แล้วจะยืนคู่กับ Organized Skater ก็ได้เหมือนกัน แต่ใครเล่นแบบเกมรุกไปเลยก็ใส่เป็น hole player ก็ได้นะครับผม เพราะว่าแผนนี้มันผมจะว่าไงนะมันมันมาแบบรุกจ๋าไปแล้วอะ อืม แล้วก็เล่นแบบรับๆเพื่อแบบตัดตัดหน้านิดหน่อยก็ ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะ ใส่ลุกๆไปเลยก็ได้ เหลือสักหนึ่งตัวก็อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่คนถนัดเลยลองไปปรับใช้ปรับจูนกันดู แต่นี่ก็คือความคิดส่วนตัวแล้วก็ แบบที่ผมเล่นนะ ไม่ต้องปรับเหมือนผมหมดก็ได้นะ เอาไปปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบตามที่เราเล่นดีกว่านะครับผมไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะว่าเราจะเล่นแบบที่เราเล่นแบบที่เราชอบมันจะเข้ามือมากกว่านั่นเอง อืม เพราะว่าผมก็บอกไงว่าผมเป็นคนที่ชอบ box to box มาก อืม ก็เลยใส่เป็น box to box ไป อาจจะมีสลับกับเอนโซหน่อย จังหวะเติมเกมรุกแล้วบอกเลย โหด ต่อกันชิ่งกันมันเลยเลือกตัวได้เลยว่าจะไปตรงไหนตรงไหน นะผมแล้วก็เกมรับ หาแน่ๆหน่อยพวกเอสตาฟอนแมนหรือว่าเอสตาเอ็กตาฟอนแมนหรือว่าบิวอัพแต่ผมแนะนำเป็นบิวอัพดีกว่าหรือจะบิวอัพสองตัวไปเลยก็ได้ อ่าแล้วเราก็เอา Destroyer มันทีมเรามันต้อง ครบสักอย่างสักเอครบสักอย่างแล้วนะผมแล้วก็เป็นพวก Destroyer ขึ้นมาสักหนึ่งตัวก็ได้เป็น ดี เอ็ม เอฟ ก็ได้ตัดลงไปก็ได้ นะผมต้องหาตัวตัดเกมสักหนึ่งตัวหลักๆเลย แต่ถ้าเราไม่อยากเล่น ดี เอ็ม เอฟ เป็น Destroyer ก็เอาเป็น กองหลังก็ได้เป็น Destroyer สักหนึ่งตัวแล้วก็วิวาก็ได้ เดี๋ยวผม ใช้บัตตัวนี้แล้วกันผมไม่ค่อยมีวิวาเก่งๆเท่าไหร่ อาจจะมีอยู่ที่มัดมัดไทยเดลิกของผม นี่ แต่ผมเล่นแล้วโคตรไม่เข้ามือผมเลย ผมก็เลย ไม่เล่นนะครับผมแล้วก็ ตัดปัญหาออกไป ก็เดี๋ยวบัตตัวนี้เอ็กตาคอนแมนไปยืนแทนก็ไม่เร็วเหมือนกันก็ค่อนข้างเก่งเข้ามือมากกว่านั่นเองก็ได้ อย่างที่ผมบอกว่าเอาตามที่ตัวเราชอบเล่นแล้วมันมันมีความสุขเล่นแล้วเข้ามือดีกว่าที่เลือกตามคนอื่นนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาเราสามารถใช้เป็นแผนนี้นะครับผมผมแนะนำเป็น อ่า offensive fullback ที่คอยแบ็กที่วิ่งเติมเข้าไปข้างบนอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็น อ่า off เอ fullback finisher ก็ได้ที่จะคอยมาทำ มาเสริมตรงกลางอีกก็ได้เพราะว่า จุดอ่อนเราค่อนข้างที่จะเป็นเกมรับตรงกลางมากกว่านะผมแผนนี้ แผนนี้คร่าวๆเลยก็คือถ้าเราคุมกลางดี รับรองเราปราบได้เกือบทุกแผน ถ้าคุมกลางดีนะผมก็คือ เล่นรับได้เล่นจ่ายบอลดีรับลูกดีแล้วก็ดีนะครับผม เราสามารถชนะได้ เก่งเลยแหละแผนเนี่ยแต่ถ้าเราคุมกลางไม่ได้มันจะกลายเป็นบ่อน้ำมันไปเลยนะครับผมต่อ ข้อควรระวังก็ระวังตรงกลางนะครับผมหลักๆอืมมันค่อนข้างที่จะห่างนะยืนสูงนะ ก็คุมตรงกลางเป็นหลักเกมรุกสามารถเปิดโหม่งโยนขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเล่น quick counter มันก็จะดันขึ้นหมดเลยนะแผงห้าตัวเนี่ยมันจะวิ่งสอดขึ้นไปหมดเลย ยังไงก็ลองเล่นดูครับลองเล่นดูผมก็ อธิบายอะไรไม่มาก การเล่นต่างๆก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะผม สามารถโยนมาอย่างนี้ได้เปิดโหม่งได้หรือว่าจะแทงตัวนี้ทำชิ่งบันไป หรือว่าเราจะเอาตัวนี้ยิงตัวนี้ตัดมาปั่นซ้ายปั่นขวาหรือว่าตัวนี้ยิงไกลก็ได้นะผม มันเติมได้หมดเลยถ้าเล่นเป็น box to box นะ โอเค คลิปนี้คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นความคิดส่วนตัวนะเพื่อนพี่ๆสามารถไปปรับเปลี่ยนเล่นได้ตามที่ตัวเองถนัดตัวเองชอบได้เลยนะผม ไม่มีผิดไม่มีถูกสามารถจัดได้ตามสไตล์นั้นเลย วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ